แจ็คแปด
แจ็คขีดแปด
เสี่ยวหยู วี เอส แจ็คแปด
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 เฮ้ยอันนี้
ถูกต้อง
มาเลยเจอออมรู้ไหมตัว
ไอ้เชี่ยออกไหม
อืมอันนี้เก่งเหรออืมอืมวักคุวักคุโอ้ย
อัตลักษณ์ของกูคืออ่านใจคน
เย้ยจะตายแล้วเนี่ยกูเบ่งกรามโชว์แล้ว
อาเนียอยากกินถั่ว
เอาทั่วไป
อ๋อ อร่อย
เฮ้ยไอ้พูดจะไปสะพานเหล็กเห็นยังว่า เขามีร้านทำบุฟเฟ่ของเล่นอะ
จริงเหรอ
ไม่เห็นต่อยอยู่
กูก็ไม่เห็นเพราะกูต่อยอยู่ ไอ้เหี้ยเอาไม้รังแกเด็ก
เฮ้ยไอเด็กอนุบาลโดนกูไม่ได้สเตลล่าแน่มึง โอ้ย
แม่งเอาไม้ต่อยเด็กอนุบาลไอ้เหี้ย
ไปฟ้องพ่อมึงเลยพ่อมึงเป็นสายลับไม่ใช่เหรอ โอ้ย
มึงโดนกู
แม่งทุ่มออกไม้ได้ไงวะอันเนี้ยเตะเข้าไปให้หมุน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 
โอ้ยเจ็บโว้ย
จับจับต่อยต่อยกระแทกกระแทกต่อยต่อยแทกแทกเตะเตะแตกเตะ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 ต่อยต่อยเตะเตะต่อยต่อย
เจ็บเจ็บโว้ยเจ็บโว้ยโว้ย โดนกูไม่โดนไอ้
กูจับแล้วกูจับโดนกูจับหมุนหมุนหมุนเหนื่อยแล้ววะเฮ้ย
อ่ะ โดนกู กูซ้ำ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูนอนแล้วกูลุกกูลุกกูลุกกูต่อยกูต่อย หมุนหมุนแล้วกูหมุนแล้วกูหมุนหมุนหมุน
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ไอ้ยเหี้ยเตะไม่โดนนี่ไงนี่ไงโดนกูสแมัช
โอ้ยทำกันได้เด็กตัวเล็กๆ
สมน้ำหน้ามึงอ่ะอันเนี้ย เจ็บคออ่ะตาหน้าเล่นดีๆได้ไหม
เล่นปกติ
เล่นเล่นปกติ เฮ้ยคานาจังอีกแล้ว
มาแล้วคานะจัง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่
ไอ้เชี่ย
เชื่อเขาโดนกูปืนยาสลบ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่มึงอยู่ปอไหนนะ
ก้า พุงเขาเป็นแบบไหนก้า
แล้วมึงอยู่ปอไหนนะ
กูอยู่ปหนึ่ง
ปอหนึ่งจริงเหรอ
ส้นยาสลบ
โอ้ย
อืมอืมสลบยัง
โอ้ย
อืม
ไอ้ปืนยาสลบ
รุ่นนี้พังอยู่ผู้หมวดทาคางิ
อยาก อยากรู้แค่
สารวัตรเบกูเล่ นี่นะ แล้วกูแก้ได้
โอ้ยมันแก้ได้
โซยา อ่าเอาเฮียไม่โดน
อืมแล้วไม่โดน
พี่ลานช่วยด้วย
โอ้ย พี่รันไม่มาช่วยมึงหรอก
โอ้ย หมัดยาสลบโดนยาสลบ
โอ้ย พริกหยวก อืม
คืออะไรวะพริกหยวกเกี่ยวอะไรพริกหยวก
และ
โอ้ย
กูโอ้ยโอ้ย
อืม นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูเตะซ้ำเตะซ้ำคนนั้นเป็นเด็กเลวเป็นเด็กเลวเว้ย
โอ้ย ไอเด็กไอเด็กเร็ว
นี่ไง อืมเขขวดซ้ำเขขวด
โอ้ยโอ้ย
เขขวดซ้ำแล้ว อ่า
ไอ้มึงโดนกูไอเด็กเลว
เออ
ไปเลยวงการบันเทิง
แม่งเอ้ยพวกไอดอลโดนต่อยไอดอลโดนต่อย
โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
โดนกูซูชิสปริงโล
โดนส้นตีนเด็กปหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห เด็กมันโหดจังวะ
เดี๋ยวมึงได้ลงหน้าหนึ่งแน่ไอ้เหี้ย
เหนื่อยวะแต่น่าเล่นดีๆนะเว้ย เล่นแบบปกติอะ
ปกติหน่อย
อย่าไปอินมากแม่งแค่ game ต่อสู้
ในสองคนนี้มีหนึ่งคนที่เป็นฮารุฮิตัวจริง
เราจะรู้ได้ไงว่าคุณคือฮารุฮิตัวจริง
ผมมีที่คาดผมสีส้ม
ผมก็มีที่คาดผมสีส้ม
เออผม ไว้ผมยาว
ผมก็ไว้ผมยาวเหมือนกัน
ไม่คุณไว้ผมสั้น
เออจริงด้วยฮารุฮิไม่ใช่ผมสั้นอะ
ของกูมันจักรวาลคู่ขนานไงมันจะเป็นผมยาว
โอเคกูจักรวาลหลักอ้าวไอตัวปลอมไอคู่ขนาน
ไอ้มันจักรวาลหลักไอ้เหี้ยโอ๊ย
ไอคู่ขนานโดนกู
จักรวาลคู่ขนาน
อย่า
อืม
ไอ้เฮียมึงมั่วเหรอเอ้ยเฮียกูทำอย่างนั้นได้ยังไงมันคือท่าอะไรเฮียโคตรเท่เลยเว้ยกูปีนกำแพงได้ยังไงวะกูปีนกำแพงได้ยังไงพากระโดดกำแพงโคตรเท่เลยว่ะ
กูมั่ว มึงทำได้ยังไงวะ จับสักที แล้วมันกัน
อืมอืมสวนแล้วพันนิดแล้วก็พันนิดเคาน์เตอร์อ๋อ
แล้วมันกันกู แล้วมึงก็โดนกูอีกที
แล้วกูยังไม่ตาย
อืม
กูตาย
แล้วมึงตาย
อ่ะ
โดนกูจับทุ่ม
อ่ะกูนอนฮะ
แล้วไม่ลุกแล้วไม่ลุกด้วยเอ
นี่ไงกระโดดถีบงงดิเสียหลักดิเสียหลักอะโดดถีบเสียหลักกูกูกูโอ้ยเฮ้ยโดนจับเออ
โอ้ แล้วกูจับต่อ อืม
แม่งเอ้ยกูฮารุฮิตัวปลอม
กูนี่แหละฮารุฮิตัวจริง
เอ้ยเล่นธรรมดาเหนื่อยวะ แม่ง
ตอนนี้เราเราก็พูดอย่างนี้ป่ะ
วักคูวักคูเอาทั่วไป
กัดตะลับมัน อ๋อ อร่อย
ใช่ไอเด็กอนุบาลโดนกูจับจับต่อยต่อยกระแทกกระแทกต่อยต่อยที่ร้านโอ้ย
พี่รักไม่มาช่วยมึงหรอก
อืมอืมสลบยา
โดนกูจับทุ่มอืมกูนี่แหละฮารุฮิตัวจริง